สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปี๊ดแต่ใครอยากจะปี๊ดสุดขีดตอนนี้นะครับ ก็ pop up กันได้นะโฆษณากันทั้งช่องกันเลยทีเดียวช่วงนี้
ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีเน็ตไอดอล
yeah
ช่วงนี้ฮิตมากนะครับสาวๆน่ารักน่ารักเนี่ยใคร follow เยอะๆนะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่า
ถูกยกย่องให้เป็นเน็ตไอดอล
สถาปนาว่าชีจะเป็นเน็ตไอดอลซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสได้รับเชิญมาหนึ่งคนมียอด Follow เกือบแสน
ว้าว
นะครับ
สวยด้วยเขาบอกขาวจั๊วเลยอ่ะ
นี่ตอนนี้เนี่ยอย่างนี้นะใช่
<laughs> เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับเธอกับช่วงแรกของรายการกันเลยดีกว่าครับกับ Dream Girl
Dream Girl
สาวสวยคนนี้เธอมาจากโลกโซเชียลที่ใครหลายคนรู้จักค่ะ แต่เชื่อไหมล่ะค่ะคุณผู้ชม ว่าเห็นเธอเรียบๆเงียบๆแบบนี้ แต่มีคนติดตามใน Facebook ของเธอเกือบแสนเลยล่ะค่ะอ๋อว้าว และเรื่องบนเตียงของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เรียกว่าแซ่บไม่เบาเลยทีเดียว เพราะเธอคนนี้เป็นสาวขาวสวย เซ็กซี่ฝุดๆเอ้ย และตอนนี้ทุกคนจะได้รู้จักกับตัวตนของเธอที่นี่ที่แรก อย่ามัวรอช้าค่ะ ไปพูดคุยกับเธอในสตูดิโอกันเลยดีกว่า กับน้องแอนนี่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กับสาวในฝันนะครับน้องแอนนี่
ครับ สวัสดีครับนะฮะ
โอ้
เน็ตไอดอลของเรา
คนนี้เหรอฮะ
นี่นะครับ
ถ้าถามว่าเป็นเน็ตไอดอลต้องดูจากยอด follower ใน Instagram ครับตอนนี้มีประมาณกี่คนแล้วคะ
ก็จะ80,000แล้วค่ะ
โอ้โหเกือบแสนแล้วนะ
80,000เลยฮะเนี่ย
เยอะเยอะกว่าคุณมาเนี่ย
โอ้ยแน่นอนของผมมี200-300 คน
โอ้ย
ผมเลือกที่จะรับครับผม
ครับ
เฮ้ย แต่พี่เพชร
เออ
ยังไงฮะ
pop up เอาไปแปะน้องเขาดิ
ได้ได้ได้อยู่นะเพื่อน
ไหนดูสิ
นะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
อ่า
โอ้
เขาเป็นเน็ตไอดอลเขาไม่ได้เป็นสาวเซ็กซี่
ได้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  เออ
เอาเหรอ ถามนิดนึงดีกว่าว่าทำยังไงให้ follower ใน Instagram เนี่ย มันเยอะจนเกือบจะเป็นแสนเนี่ยมันใช้วิธีการยังไงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีคนตามอยู่แค่ 50 คนนั่นเอง
โอ้โถ พี่เพชรไม่รู้อะไร
ยังไงฮะ
ง่ายมาก ซื้อสิครับ ซื้อ follow เลยครับ
โอ้โห
จ่ายเงินไปครับ เดี๋ยวมันก็มา
แต่ไม่มีคนคลิกไลค์เลยนะ
ก็ซื้อไลค์เพิ่มครับ
โอ้โ
เขา
มี
ห
ดูหน้าด้วยนะเขาดูหน้าเขาดูหน้าคือแอนเคยเห็นอยู่แบบเป็นผู้ชายแบบอ้วนๆเลยอะ
ตังค์ครับผม อะไรนะ
เออ
ซื้อยอด follow ซื้อยอดไลค์
เออ
แต่คอมเมนต์คนด่าเต็มเลย
อื
อืม
ม
ผมนี่คอมเมนต์นี่ไม่มีแต่คนด่าเลยครับ
ยังไงฮะ
คือไม่มีคนโพสต์เลยแม้แต่คนเดียว
ถ้าแตกต่างกับของผมเลยไหมฮะ
<laughs> ทำไมครับ
มีแต่ฝากร้านครับ
โอ้
เลแบนแบบเดียวที่อ้ำใส่กูไม่ได้อยากรู้เลย
<laughs> เพราะว่ากูขาย pop-up กูไม่ได้ขายแว่นนะ
ยกทรงแบบที่ชมพู่ใส่อะไรเงี้ย
อืม อื
แบบ
กางเกงในจีสติงโดมอย่างเงี้ยเหรอ
ม <laughs> ดู
ฝากกันมากันเยอะแยะมากมายอ่ะถามนิดนึงว่าอะไร
อ่ะ
ค่ะ
เป็นส่วนที่ทำให้
follow เยอะ
คนมา follow หนูเยอะๆใช่
หนูคิดว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของหนูมากกว่านะคะ
ไลฟ์สไตล์
ใช่มันดูแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มีเช่นอ่ะตื่นเช้ามารูปแรกเลยที่จะลงอะไรฮะนมใช่ไหมฮะ
เช่น ไม่นะจูบกับหมาแบบ morning หมาอะไรอย่าง
อ๋
ครับผม
เงี้ยน้องหมา
อ คิดว่าลงรูปนมก่อน
ครับ
<laughs> แต่ก็แบบว่าชุดนอนก็บางๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีทู
นะ
โอ
อืม้
แล้วไอ้นี่ป่ะใส่บาร์ป่ะ
<laughs> ไม่สิพี่ตอนนอนจะใส่ทำไมอ่ะ
ใส่ซีแบบซีโห ซีทูเลยเหรอพูดแล้วแม่งน้ำลายไหลอ่ะ
เอา พูดแล้ว follow น้องเขาซะหน่อยเลยดีกว่า
คือไม่ได้ทำอะไรนะครับจะไปดู
<laughs>
C2 อย่างเดียว
ดูซีทูใช่
วันหนึ่งนี่ลงประมาณกี่รูปครับ
วันหนึ่งจะลงรูปประมาณ
เฉลี่ย
3รูปพอเพราะว่าถ้าเยอะไปมันจะดูน่าเบื่อดูน่ารำคาญนะคะ
เอาเหรอ
3รูปแต่เลือกที่แบบว่ารูปเด็ดๆ
เน้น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 
เน้นๆแล้วก็ผ่านหลายแอปด้วย
อ๋อคือต้อง
อ๋อ
<laughs>
สาวๆสมัยนี้ต้องแต่งรูปนาน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วมีกล้องช่วย
อืม
ฟุ้งฟริ้งก็
ฟุ้ง
อยาก
ฟุ้งฟริ้ง
ฟิงฟุ้งฟิง
อยากรู้งี้ว่าสมมติว่าเราโพสต์เนี่ยมันมีไหมช่วงเวลาที่โพสต์ปุ๊บคนจะกดไลค์เยอะที่สุดช่วงเวลาไหน
มี ช่วงเวลา5 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
อ๋อนี่คัน
เออ
prime time ของเขา
ใช่จากที่แอนแบบว่ากับเพื่อนได้แบบว่านั่งวิจัยกันแล้วนะเพราะว่ามันต้อง research
โอ้โหถึงขั้นต้องวิจัยเลยนะ
ใช่วิจัยมันต้องวิจัยเลย
ด้วยใช่พี่ research ด้วยเพราะแบบเฮ้ยคน follow เราเยอะแล้วเราก็ต้องดูแอนเคยลงรูปทุกช่วงเลยช่วงเยอะสุดก็จะเป็น5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มเพราะว่าเป็นช่วงที่คนเลิกงาน
อ๋อ
ใช่
อ๋อรถติดอะไรอย่างงี้ฮะ
รถติดไม่มีอะไรทำ
มันมีทำเปิดดูไปเรื่อย
ดูนมน้องแอนดีกว่า
ครับดูแล้วสบายใจ
นี่ถือว่าเป็นไอดอลตัวจริงเพราะวันๆไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
ครับผม
คือนั่ง วิจัยคนเก็บ
<laughs> เออ
คลิกไลค์คอมเมนต์ส้นตีนอะไรอยู่เนี่ย และจริงๆ
<laughs>
ไม่ได้
แล้วความฝันของหนูนี่หนูอยากเป็นอะไรมากที่สุด
ความฝันเนาะหนูอยากประกอบธุรกิจส่วนตัว
อ๋ออยากขายอะไรถ้าเลือกได้อยากขายอะไร
เปิดร้านอาหารค่ะ
เอออาหารสไตล์ไหนครับผม
Bar and Restaurant
บ้านรีสอร์ท
ภาษาบ้านๆก็ร้านเหล้าเนี่ยแหละครับ
ใช่ก็เป็น
ครับผมนะฮะ
<laughs> ก็มีอาหารด้วยเพราะหนูชอบทำอาหารไงก็ที่คนตามก็เพราะทำอาหารด้วยนะเพราะว่าหนูจะบอกว่าแบบเออวันนี้ทำแกงเขียวหวานนะสูตรเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นสูตรคุณยาย
เอาเหรอ คือจริงๆเนี่ยขับจักรยานไปซื้อร้านเจกีมา
อ๋อ ครับผม
<laughs> ไม่ใช
แล้วก็เอามาเทวันนี้ทำแกงเขียวหวาน
่
<laughs> เอากะทิมาวางอะไรอย่างเงี้ย
มีวิธี มีวิธีมีใบโหระพามีพริกแกงมีเป็นแบบ
ครับ
สากกระเบือเอ้ยสากอะไรนะ
สากกระเบือ
สากกระเบือนั่นแหละ
สากกระเบือ
ครับผมเออ
สากกระเบือตำเองอะไรอย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ใช่เป็นคนรักสัตว์แล้วก็ชอบทำอาหาร
เนาะ รักสัตว์แล้วก็ชอบทำอาหารด้วย
ใส่สองอย่างเนี้ยคุณผู้ชมจำไว้เลยว่าจะทำให้มีคน follow เยอะขึ้นจริงๆ
อะไรครับ
ก็น้องหมาน้องแมวบางคนเขาชอบดูไง
ครับ
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ทำอาหารอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีก
ใช่
เออ
หนึ่งกลุ่มที่ช่วยดึง
เอาเหรอ
ที่สำคัญนมน้องเขาเนี่ยเป็นหลักเลย
ทำไมอ่ะนม
เราก็มีชุดตอนทำอาหารเราก็จะมีชุด
อ๋
เอาเหรอ
อ่าก็จะ
อเป็นชุดยังไง
ชุด XX เนี้ยเหรอ
ชุดแบบเหมือนใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายสั้นๆแล้วแบบเปิดกระดุมนิดนึงอะไรอย่างเงี้เงี้ยแล้วแบบ
อ๋อเหรอ
เออ
ทำอาหารแล้วแบบร้อน
อ๋
อืม
แบบ
อแล้วตอนตำนี่มีท่าตำไหม
ในครัวร้อน มีสิ
ไหนไหนตำยังไงตำให้เด็กเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงตำอย่างนี้ ครับ
ไอ้นี่เราตำเขาเราต้องให้น้องเขาตำไหนไหนไหนถือว่าถือครกถือสากอะสาก
อ่าต้องนั่งเลยใช่ไหมหรืออย่างงี้พอ
อ่า เออได้หมดแหละ
ก็แบบก็ตำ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 
อ๋อ
ตำก็มีถ้าขูดมะพร้าวเองได้ก็ขูดแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อเหรอโอ
เออเออ้
อืม
และอย่างเราอย่างเงี้ยเวลา
ตำสักคึกเลย
เราจะไป follow คนอื่นเนี่ยดูจากอะไร
แอนไม่เคย follow ใครนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ
จริง
ตอนนี้ยอดที่เราไปตามชาวบ้านนี่กี่คน
ไม่มี ไม่มีศูนย์
เป็นศูนย์เหรอ
ใช่ดูได้อันนี้ปิย่านะคะเป็น
อ้าว
เฮ้ย
ศูนย์
แล้วทำไมแล้วเราไม่ตามญาติพี่น้องเราเลยเหรอ
ไม่ตามคือมันจะมีเป็นแบบว่า add friend add friend กับ
เออ
follow แต่อย่างแอนเนี่ยคือ add friend อ่ะแอนก็จะ add แบบว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะรู้หมด
อ๋อ
เพราะว่าแอนไม่อยู่กับพ่อแม่ไงเขาก็จะรู้ว่าแต่ละวันเราทำอะไรไลฟ์สไตล์เราแบบทำอะไรบ้าง
ไม่ตามชาวบ้านเงี้ยเปิดมาอินสตาแกรมก็มีแต่รูปตัวเองอะเลย
อ๋ออินสตาแกรมมีตามก็ตามดาราตามแบบว่า ส่วนมากจะตามดารามากกว่าแล้วก็เพื่อนสนิท
ผู้ชายที่ไม่ใช่ดาราตามไหม
ไม่นะ จะตามคือส่วนมากตามแล้วเขาก็จะไม่ผู้ชายแท้ๆไงเพราะว่าแอนจะดูแบบพวกแบบว่าล่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อชอบล่ำ
เออชอบล่ำ
อ๋อเธอเที่ยวไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆ <laughs> บ้าไง
<laughs> ล่ำล่ำตัวใหญ่เป็นไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ โอ้ย
ๆเออไม่ใช่ผู้ชาย
แท้
เออ
แท้ใช
เอ่อแล้วแบบนี้เนี่ยใน
อ๋อ
Facebook เรามีตามคนอื่นไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยแสดงว่าเรามีสอง
Facebook ว่าเป็นศูนย์
Facebook ป่ะ
มี Facebook เดียว
อันเดียวเลยเหรอ
เออ
อันเดียวเลยไม่มีคือถ้าเป็นอันอื่นก็ปลอม
อ๋อเออให้รู้ไปเลยเนาะ
อืม
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีอาชีพใหม่ก็คือจ้างโพสต์รีวิว
ค่ะ อ่าใช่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 อันนี้เคยเจออยู่กับพี่ที่เป็นพริตตี้
เออเออ อันนี้คือเหมือนกับว่าอยากจะให้น้องเขาแกล้งทำเป็นเหมือนกับว่ากิน
ใช้อะไรเงี้ย
กินชาเขียวอะไรอย่างงี้ว่าอร่อยมากแต่จริงๆนี่ไม่ได้กินหรอกแล้วก็
อืม
เออ
จ่ายตังค์ให้โพสต์เงี้ยมีไหม
มีจ้างเยอะมาก
เออ
ทั้ง อึมอะ
เออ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 
แต่ก่อนจะเป็นอึมเลยแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบหุ่นดีผิวขาว
เออ
อ๋อ
ซึ่งคนที่เขาตามอันเนี้ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพื้นเพแอนเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
เออ
อืมก็จะมีเขาจะให้บางทีแอนก็ไม่รับเพราะว่าไม่รู้จักอะแล้วมาแล้วคนที่ตามเราบางทีคือเพื่อนก็อยากเป็นเหมือนเราใช่ไหมเขาก็จะถามแล้วเราก็แบบไม่อยากจะเฟกเพื่อนแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของจริงนะอะไร
เออ เออ
เดี๋ยวบางทีกินไปแล้วเดี๋ยวเขาไปเป็นอะไรไปใช่
อย่างเงี้ย
อืม
ไหม
ใช่ใช่แล้วเราจะเดือดร้อนไงเพราะว่าเราเป็นคนรีวิวไง
เออเออเออ
อ
อ๋อเออเป็นไปได้
อืมก็เลยืไม่กล้
ม
เป็นไปได้
า นอกจากจะแบบอันไหนที่แอนลองเองแล้วมันโอเคก็จะแบบไม่ได้เน้นขายก็จะเน้นแบบว่าเอ้ยเนี่ยกินตัวนี้แล้วมันโอเคนะอย่างแบบ
เออ
ยาแต่ถ้ายาพี่เพชรจ้าถ้ากินแล้วโอเค
ครับ
<laughs> ถ้าแอนกินแล้วโอเคก็คงจะแปลกเนอะ
ครับผมโอเคสิครับเพราะกินกินปุ๊บยกอย่างนี้เลยนะครับผม
ต้องให้แฟนเรากินต้อง ให้แฟนเรากิน
แข็งแรง
เออ
กินเสร็จปั๊บตื่นเช้ามาเราเดินเป็นปูเลยอะ
ครับผม
ทำไมอะพี่
นะครับ
แหม
ขาทางขาทาง
<laughs> อย่าว่าแต่น้องเดินอย่างนั้นเลยครับแฟนก็เดินอย่างนี้เหมือนกันครับ
ครับ ไม่ใช่ไต
<laughs>
มันลงไปแล้วป่านนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออนึกว่ามันคึกยาวเลยอ่ะ
อืม
แล้วผู้ชายในสเปคเป็นไงฮะ
อืมเดี๋ยวเรา ผู้ชายแอนชอบผู้ชายผิวเข้มอันดับแรกเลยต้องดูที่สีผิวเพราะว่าคิดนะความคิดส่วนตัวนะคิดว่าผู้ชายผิวขาวอ่ะ
อืม ครับ อืม
มันหนึ่งคือไม่ใช่ผู้ชายแท้แล้วว่าตอนเนี้ย
เอาตายแล
อ๋อดูสะอาด้ไป
วตายแล้ว
ดูสะอาดไป
ใช่ใช่
ขาวทั้งตัวนมยังชมพูอีกด้วย
ต้องหล่อไหมต้องหล่อไหม
คือถ้าเข้มจมูกโด่งแล้วก็คิ้วเข้มอ่ะแอนคิดว่าเบ้าน่าจะดีแล้วนะ
อื
เบ้าเลยดีกว่า
ม
หมายถึงเบ้าหน้าหรือว่าเบ้าเป้าครับผม
เป้าดีกว่า
เบ้าเป้าอ่ะเออ
เป้าเลย ขนาดมีส่วนสำคัญกับผู้หญิงไหมถามจริง
มี
มีเหรอ
เคยเจอเล็ก
เคยเจอเล็กแล้วจะทำไง
ก็เลิกเลยมันไม่โอเคอ่ะ
ต่อกรกับเขาไหมไม่ต่อกรเลยเลิกเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ไม่คือเปิดมาพึบเล็กปุ๊บเลิกกลับบ้านเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นมันมืดแล้วก็มองไม่เห็น
ปล่อยผ่านไปก่อน
อ๋อ
อื
อ๋อมันมืดไงพอเริ่มไปเริ่มตัวเองเริ่มสักทีสิ
ม
แอนบอก <laughs> เสร็จไปสองรอบแล้ว
<laughs>
เสร็จไปสองรอบแล้วแอน
เออ
อะไรนะเริ่มไปแล้วเหรอ
เออ ตาย
เออ
โอ้
โอ้ออกมาปุ้ย
อืม
เออ
<laughs> อะไรอะนิ้วเหรอ
เออ
เออ
อ๋อเลิกเลยแล้วมีวิธีการเลิกกับผู้ชายยังไงฮะ
เลิก ห่างตีตัวออกห่างก็แบบ
เออ
อ้างว่าแบบเอ้ยไม่ว่างนะต้องไปธุระกับแม่ต้องอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยพอเขาจะมาหาก็เอาเพื่อนอยู่ด้วยตลอดเวลา
เออ
อ๋อก็คือเราโปรเทคตัวเราแบบนี้
อืม ใช่ทำให้แบบเอ้ยตัวเองไม่เสียนิดนึง
ครับผมนะฮะมีบล็อก
One night stand
เออ
one night stand จะต้องไปเจอหนุ่มแบบไหนเราถึงจะโอเค
หนุ่มแบบไหนหรอ
ใช่
คืออันดับแรกมองที่ความสูงกับความเข้ม
สูงก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
175อัพ
อ่า
อืมแต่อยู่ในผับเราก็ดูไม่ออกนะมันก็เข้มเข้มกันไปหมดอ่ะ
ไม่ได้มองในผับไงมองตอนแบบว่าผับเลิกแล้วออกมา
เออ
อ่า
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อืมผับ
งั้นพี่ว่าดูที่ความเมาของเราจะดูดีกว่า
ครับผมนะ
ง่ายง่ายวิเคราะห์ง่ายเลย
เออ
เออ
ก็ดูขาไอ้ดูล่ำดูค้ำ
ใช่ดู
ดูสูง
สูง
รถมีส่วนสำคัญไหม
รถเหรอตอนนี้แอนว่าไม่นะเพราะว่าเช่ารถมันก็มีเยอะ
ฮะหมายถึงรถสปอร์ตนะ
อืมมีเช่า
เคยรู้จักกับผู้ชายที่เขาเช่ารถไปจีบหญิงไหม
ไม่เคยรู้จักแต่รู้ว่ามี
มีเหรอ
มีเหรอ
แบบเสียงลือเสียงเราอ้างบอกว่ามีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยเจอเขาไหมแบบเพื่อนเราชี้ดูไอ้เนี่ยเช่ามาไอ้นี่แหละ
อืม โอ้โหวันเดอร์บีมากเลยนะ
ไอ้ตีนี่แหละไอ้ตีนี่แหละ
เคยแต่แบบว่าเพื่อนชี้ว่าแบบว่าเอ้ยอันนี้มันเฟกว่ารวยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นยืมมากกว่าแบบเออยืมรถเพื่อนมาขับ
อ๋อ
อ๋อเหมือนนี่ไงตอนนี้ที่เป็นข่าวไงใบเมเจอร์ไง
เอ้ยใบเมเจอร์เคยเจอ
คืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใบเมเจอร์ไง
อืม
เล่าให้ฟังหน่อย
ที่ ถ่ายรูปคู่รถแบบสปอร์ตหรูๆแบบแลมโบอะไรอย่าง
อ่า
แต่แม่เขารวยจริงนะ
เงี้ย พอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหรถผมนู่นนี่นั่นโน่น แล้วก็เป็นนายแบบ
อ๋อที่หล่อๆแล้วชอบไปหลอกพริตตี้
เออแล้วไปหลอกพริตตี้ที่เมเจอร์รัชโยว่าตัว
อ่า
อืม
เองเป็นใบ้พูดไม่ได้
นั่งอยู่สุดซอย
แล้วก็พาไป
นั่งอยู่สุดซอยคืออะไรฮะ
คอนโด
คือเมเจอร์มันจะมีตรงข้างหน้าใช่ไหมคะข้างหน้าแล้ว
ครับ
อ่า
ก็ข้างหลังซอยซอยที่เป็นล็อกขายของอะล็อก
เออ
เออ
ขายของเยอะๆอะเขาจะนั่งอยู่ร้านแอนจำไม่ได้ว่าจะเป็นร้านแว่นหรือว่าร้านนาฬิการ้านแบรนด์เนมเขาก็จะนั่งใช่แต่ว่าใบเมเจอร์อะแอนรู้จักเป็นพิเศษ
เออ
เออเพราะอะไรเขาเคย
อืม
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของแฟนพี่แอน
มาจีบเหรอ
อื
แล้วทีเนี้ยก็ไปเที่ยวผับด้วยกันบ่อย
ม
เออเออเออ
อืม
ก็เจอก็คือเขาก็ไปแอนอะไปกับแฟน
เขาใบ้จริงไหม
อืม
จริงใบจริง
อ๋อเขาเป็นใบ้จริงโอเค
แต่เขาส่วนมากเขาจะไม่พูดเวลาแอนไปกับแฟนอย่างเงี้ย
ก็ใบ้มันพูดไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าเขาถ่ายโฆษณาด้วยนะ
ใช่เหรอไม่เคยคุย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ่ะแล้วไงแล้วไง
นะ
เอาแล้วไงต่อ
แล้วไง
ก็พอไป
หล่อไหมหล่อไหม
เขาขาวอะแอนเลยไม่ได้มองว่าหล่ออะ
อ๋อเฉยๆนะโอเค
ขาวขาวตีหน้าฝรั่งเลย
อืมเรา
โอ
ลูกครึ่ง
ไม่ล่ำด้วยแห้ง
เคโอเค
เออ
อ่าแล้วไงแล้วไง
ก็คือเวลาไปเที่ยวอ่ะเขารู้จักแฟนแอนเขาก็จะทักเวลาไปเมเจอร์เขาก็เอ๊ะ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 ก็จะทักอย่างเงี้ยแต่พอแอนไปคนเดียวปุ๊บเอ๊ะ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 เออเออ
เออ อ๋อ อ๋อเหมือน
ก็คือแบบไม่มาเหรอ
อ๋อ
ไม่มาด้วยกัน
หรือเลิกเหรอคือแอนไม่เข้าใจว่าความหมายคือเลิกหรือว่าไม่มาแต่แอนคิดว่าไม่มาแอนก็เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
แอะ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 
เอ๊ะ เอ๊
แอะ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 
ะใช่ อืมก็จะแบบ
เราเข้าใจใช่ไหมอย่างงี้
ก็เข้าใจก็แบบเออ
ที่อย่างเงี้ยเข้าใจ
เออ
ก็คือไม่เขาก็จะแบบพอบอกว่าไม่ได้มาแบบไม่ได้มาเขาบอกเอ๊ะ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 แล้วก็แบบ
เอ อ
เออ
ทำเป็นแบบเอาโทรศัพท์มาขอเลย
อ๋อ
ขอไลน์โอ้ยมันอันตรายนะไป่ถึงห้องอ่ะแล้วบังคับขู่เข็นก็มีนะเขาบอกอ่ะ
น่ากลัวใช อืม
มีเหรอ
อัดคลิปด้วยนะอัดคลิปแบบขู่
เออ อัดคลิปไว้
พี่ใบเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเอออัดคลิป
เหรอฮะ
อืม
ไว้แล้วก็ไว้เปิดไป
เหรอ
เดี๋ยวเราต้องไป follow มันสักหน่อยละ
อืม
ไปดูคลิปมัน
เขามีนี่ด้วยนะไอจีอ่ะไอจีแบบว่าพวกพริตตี้ตั้งให้ส่วนตัวเลยแบบไอ้ใบเมเจอร์แล้วก็แบบแคปรูปว่าแบบว่าคุยในไลน์กับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาว่าเออ
อ๋อว่าแบบว่าไปต้มตุ๋นใครไว้บ้าง่
ใช ใช่พริตตี้รวมตัวทำเยอะมากพวกพี่
โอ้โห
เออโหดจัดเลยอ่ะ
นี่ขนาดเป็นใบ้นะเนี่ย
ครับ
นะครับ
ๆอืมเขายังแซ่บเลยอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ใบ้ล่ะครับ
เออแบบคาลมนี่ตัดทิ้งไปเลยนะมีแต่แอะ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 ยัง
อืม
<laughs>
หลอกหญิงไปห้องได้
เออ
นะครับ
อยากรู้เขาร้องยังไงเนอะ
เขาร้องไงแบะ
ฮะ
ใบ้อะอยากรู้คนใบ้
แอแบะแอแอแบะแบะแบะ
เราก็โทรหาเขาสิลองสักทีหนึ่งเดี๋ยวโทรบอกพี่ด้วย
เออ
บอกใช่ไหมว่าแบบเออแอะแอะ
ใช่
<laughs>
เออ
<laughs> อีบ้าเอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปจับไข่กันครับกับรายการ
เออ
ดูสวีท
ทำการบ้านยังไงที่ถือว่าเหมาะสมใน1สัปดาห์ต้องสักกี่ดอกดีครับ
หนึ่งสัปดาห์ต้องทุกวัน
ทุกวันโอ้อีนี่นี่บ้ากามชิบหายเลย
แล้ว
ก็มันเป็นองค์ประกอบในความรักไง
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์